ทางรถไฟสายไทยพม่าเป็นอีกหนึ่งเส้นทางสำคัญของกองทัพญี่ปุ่นนะครับในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองและถ้าหากว่าญี่ปุ่นเป็นฝ่ายชนะสงครามในครั้งนั้นเส้นทางสายดังกล่าวก็จะกลายเป็นเส้นทางเศรษฐกิจสำคัญเช่นกันครับแต่ว่าปัจจุบันทางรถไฟดังกล่าวนั้นเหลือเพียงแค่ชื่อและคำบอกเล่าถึงความเลวร้ายในการก่อสร้างนับแสนชีวิตต้องจบลงที่ทางรถไฟสายมรณะแห่งนี้ติดตามจากรายงานโดยคุณไกรโชติ พรหมมิครับ
ขบวนรถไฟวิ่งบนสะพานไม้เลาะไปตามแนวโค้งของหน้าผาเปรียบเหมือนภาพประวัติศาสตร์ที่ยังมีชีวิตหนึ่งไม้หมอนบนเส้นทางนี้ถูกเปรียบเทียบกับหนึ่งชีวิตที่สูญเสียไประหว่างการก่อสร้างทางรถไฟสายไทยพม่าหรือที่รู้จักในชื่อทางรถไฟสายมรณะ หลังใช้ไทยเป็นทางผ่านทหารญี่ปุ่นได้รุกคืบเข้าสู่พม่าโดยมีเป้าหมายหลักคืออินเดียซึ่งเป็นอาณานิคมของอังกฤษ ญี่ปุ่นต้องการเส้นทางสนับสนุนที่ปลอดภัยมากกว่าการเดินเรือเพราะล่อแหลมที่จะถูกโจมตีจากฝ่ายสัมพันธมิตรจึงเลือกที่จะก่อสร้างทางรถไฟสายไทยพม่าญี่ปุ่นศึกษาเส้นทางรถไฟไทยพม่าไว้ทั้งหมดแปดเส้นทางแต่ในที่สุดเลือกเส้นทางบ้านโป่งด่านพระเจดีย์สามองค์ทันบิวซายัตซึ่งเป็นเส้นทางหลักที่พม่ายกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยาโดยใช้เส้นทางนี้ถึงสิบเจ็ดครั้งจากทั้งหมดสี่สิบสี่ครั้งทางรถไฟสายนี้มีความยาวสี่ร้อยสิบห้ากิโลเมตรอยู่ในฝั่งไทยสามร้อยสี่กิโลเมตรฝั่งพม่าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดกิโลเมตรเริ่มก่อสร้างจากปลายทางทั้งสองด้านมาบรรจบกันที่สถานีแก่งคอยท่าในไทย
มีวิศวกรชาวอังกฤษ
ครับ
เคยมาสำรวจ ถ้าจะสร้างทางรถไฟสายนี้ต้องใช้เวลาถึงหกปี เพราะปัญหามันก็คือเทือกเขา
ครับ
เทือกเขาตะนาวศรี
ครับ
เทือกเขาถนนธงชัย เส้นทางที่จะสร้างเนี่ยมันเป็นป่าเขา
ครับ
หุบเหว นะต้องสร้างสะพานเล็กสะพานน้อยเนี่ยทั้งหมดห้าสิบห้าร้อยกว่าสะพาน ที่ข้ามหุบเหวข้ามไปจากหน้าหน้าผา ทะลุเขาบ้างเลียบ เลียบเขาบ้าง นะนี่ก็เป็นปัญหาใหญ่ นั้นญี่ปุ่นต้องการความรวดเร็วเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรนั้นก็ไม่มี
อืมไม่สามารถ
ถึงจะเอาเข้าไปก็ไปไม่ได้มันลำเลียงลำบาก
ช่องเขาขาดเป็นจุดหนึ่งที่สะท้อนความโหดร้ายในการก่อสร้างที่นี่เชลยศึกจะต้องใช้ค้อนปอนต่อหัวเจาะเจาะเป็นช่องใส่ระเบิดระเบิดหินเก็บหินไปทิ้งแล้วเริ่มทำใหม่ซ้ำๆจนสามารถตัดภูเขาหินที่มีความสูงสิบเอ็ดเมตรเป็นทางผ่านของรถไฟ การทำงานตลอดทั้งวันทั้งคืนโดยอาศัยแสงไฟจากคบเพลิงเงาที่กระทบผนังหินเป็นเหมือนภาพฝันร้ายและเป็นที่มาของชื่อที่เชลยศึกเรียกที่แห่งนี้ว่า Hellfire Pass หรือช่องไฟนรก แม้จะต้องทำงาน สิบแปด ชั่วโมงต่อวัน แต่อาหารที่เชลยศึกและกรรมกรที่เกณฑ์มาก่อสร้างได้รับ เป็นแค่ข้าวไร้คุณภาพ กับผักดองเค็มวันละสองมื้อ
ทีนี้ญี่ปุ่นเนี่ยไม่คาดคิดแล้วว่า เส้นทางเนี่ยมันจะหฤโหด เพราะมันเต็มไปด้วยหุบเหวป่าป่ารกชัด สัตว์ร้ายนานาชนิด นะครับ แล้วในป่าเนี่ยยุงก็ชุม นะเสือก็เป็น อันตรายอันหนึ่งที่คอยมาคาบขนงานกรรมกรเนี่ยไปกินอยู่เรื่อย นะแล้วก็ โรคภัยไข้เจ็บก็ตามมา เช่นโรคอหิวา เกิดโรคระบาดครั้งหนึ่งตายถึงห้าร้อยคน
ในที่สุดญี่ปุ่นก็สามารถสร้างทางรถไฟสายนี้เสร็จในเวลาเพียง หนึ่งปีห้าเดือน แต่ก็แลกด้วยชีวิตที่สูญเสียไปนับแสนคน ทางรถไฟสายมรณะถูกทำลายจากการทิ้งระเบิดที่สะพานข้ามแม่น้ำแควในอีกหนึ่งปีให้หลัง หลังญี่ปุ่นแพ้สงคราม อังกฤษได้รื้อทางรถไฟช่วงด่านพระเจดีย์สามองค์ออก หก กิโลเมตร และเป็นการปิดฉากทางรถไฟสายไทยพม่า รัฐบาลไทยซื้อทางรถไฟจากรัฐบาลอังกฤษในราคา หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น ปอนด์ แม้ฝ่ายไทยจะพยายามบูรณะให้กลับมาใช้ได้ แต่ทางรถไฟเสียหายมากในช่วงสงคราม จึงเปิดเดินรถได้ถึงน้ำตกไทรโยคน้อยมาถึงทุกวันนี้
แผนการของญี่ปุ่นเนี่ยเมื่อยึดเอเชียอาคเนย์ได้แล้วเนี่ยก็ต้องการที่จะเชื่อมการคมนาคม เพื่อเป็นเส้นทางเศรษฐกิจ นะเป็นวงกลม โดยผ่านทางรถไฟจากการจากเมืองไทยไปพม่าเข้าอินเดีย ส่วนทางใต้นี่ก็จะไปเชื่อมไปมาลายูสิงคโปร์ อินโดนีเซีย นะก็จะเป็นวงกลม นะเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ในทางการค้า เมื่อสงครามเลิกแล้วเนี่ย ก็จะบูมทางด้านเศรษฐกิจ
ปัจจุบันที่ด่านพระเจดีย์สามองค์ฝั่งพม่ายังคงมีร่องรอยทางรถไฟสายมรณะอยู่ ขณะที่ฝั่งไทยก็ยังรักษาสิ่งที่หลงเหลือเอาไว้ ส่วนทางรถไฟที่เหลือส่วนใหญ่ซ่อนตัวอยู่ในป่า ขณะที่บางส่วนจมอยู่ใต้ผืนน้ำของเขื่อนวชิราลงกรณ์ ศพของเชลยศึกที่เสียชีวิตถูกรวบรวมจากสุสานชั่วคราวตลอดเส้นทางรถไฟมาไว้ที่สุสานสัมพันธมิตรสามแห่ง ตั้งอยู่ในไทยสองแห่ง ได้แก่สุสานดอนรักซึ่งเป็นที่พักตลอดกาลของเชลยศึก หกพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ศพ และที่สุสานช่องไก่อีก หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด ศพ ส่วนที่เหลือถูกฝังที่สุสานทันบิวซายัตในพม่า แม้ภาพของทหารญี่ปุ่นจะเป็นตัวแทนความโหดร้ายในการก่อสร้างทางรถไฟสายมรณะ แต่ห่างจากสะพานข้ามแม่น้ำแควไปทางทิศใต้ประมาณ หนึ่งร้อย เมตร กองทัพญี่ปุ่นได้สร้างอนุสาวรีย์ไทยานุสรณ์เพื่อไว้อาลัยแก่ผู้เสียชีวิตภายในมีเสาเล็กๆที่เขียนคำสั้นๆความหมายเดียวกันไว้สามภาษาว่า ขอให้สันติภาพจงมาสู่โลก ไกรโชติ พรหมิ ข่าว Thairath TV รายงาน